โอ้ Song of the Will Welkin Moon เออแต่กูจะกูนเอ้ยอะไรเนี่ยพูดอะไร
Song of the Welkin กูล
<laughs> Song of the Welkin กูนกูนเนตกูนกูเนอร์พลังแห่งความกูน
What the fuck กูเนอร์อิมแพคนี่
กูเนอร์อิมแพค
ลาเม
<laughs> ใจเย็นพี่ชายมึงเป็นเฮียอะไรเฮ้ยข้างค้างเฮ้ย
น โอ้
อุ้ยโอ้โหยโอ้ไม่มีอะไรครับแค่จะบอกว่าเขาใหญ่มากๆเฮ้ยโอ้มันช่างขาวนวลเหลือเกิน
ไม่ได้ นี่ ไวยสัตว์ ใคร
ไม่มีอะไรหมายถึงเขามึงเล่นมึงเล่นเรามาแบบว่าช่วงนี้บ่อยๆได้ไหมแบบเวลามึงอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยกูจะได้เห็นชัดเจนเพราะว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่แบบว่าทำให้กูเห็นชัดอยู่แค่กูแบบยืนมองกูก็เห็นเลยอะโอ้ยกูได้หยดน้ำมาเปิดประตูแล้วเอ้ยกูนึกถึงสกูบี้ดูอะไอ้เหี้ยภาคมิสเตอรี่มิสเตอริสมิสเตอรี่อะไรสักอย่างอะที่ว่ามันมันต้องหาของพิเศษเพื่อมาเปิดประตูอะ
ดูดู Stormy on to you
<laughs> แล้วไปอยู่อะไรตรงนั้นนะครับพี่
Set a song down mystery
อ่ะเป็นส่วนเพื่อนกูเป็นส่วนหนึ่งของ quest โลกไปแล้วไอ้สัตว์ว้าวทำไมสถานที่ฟาร์ม <laughs> เมื่อกี้เป็นอะไรครับลื่นเหรอ
ลื่นลื่นลื่น
ไอสัตว์ ไอ้เหี้ย กูเห็นเหี้ยอะไรเนี่ยแบบ cutscene เอเธอร์ยืนมองอยู่ๆมีกวางแบบกวางไหลลงมาแล้วอ๋อ
อ่าสวยจังเลย
ใช่ครับสวยเหลือเกินครับสายตามิสกิจับจ้องมองไปไม่มีอะไร
สวย
อ่ะเราไปกันเถอะอุ้ยไอ้เหี้ยปลากระเบน
เราจะไปถึงหรือไม่
กูจะขี่ปลากระเบน <laughs> มันขี่ได้เปล่าวะนะ
ขอไปถึงด้วย
มันขี่ได้เปล่าวะ
ไม่ได้เพื่อนกูลองแล้วกูเคยลองแล้ว
<laughs> โอเคแสดงว่ามึงก็เคยมีความคิดเหมือนกูนะ
ทุกคนย่อมมีความคิดเหมือนกันเพื่อน
<laughs> ไอ้สัตว์
จุดเสาใหญ่ไปตรงไหนเนี่ยฮัลโหลมันมืดแผนที่มันมืดกึ่งตื่นมาหมดเลยอะเต้ย
โอ้ยไม่ต้องหาจุดเสาใหญ่ก็ได้ครับตอนนี้ผมหาอะไรที่มันใหญ่กว่าจุดเสาใหญ่ได้แล้วนะตอนนี้อยู่ข้างหน้าผมอะไม่มีอะไรไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้นไม่มีอะไรน่าสงสัย
เอก
กูหมายถึงเขา
ตอนนี้มึงสบายใจเลยไหม
กูหมายถึงเขาคลิปนี้กูจะกูนให้สุด
ถ้าคุณจะเห็นเหมือนเราต้องไปตรงโน้นนะเพื่อน
โอเคเพื่อน
ไปเกาะใหญ่อะเพื่อน
คลิปนี้กูจะ
อ้อมไป
กูจะกูนให้สุด
เฮ้ยเพื่อนตามที่สบายใจเพื่อน
อุ้ย
สกัม
กูไม่คิดว่ากวางบั้นท้ายมันจะดีขนาดอุ้ยไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรโอ้ยเบื่อหลอดไฟว่ะไอ้สัส
มึงก็รอดไฟเองเนี่ย
<laughs>
เมื่อมึงเดินช้ามึงมีมิสกิแต่มึงเดินช้าได้ไงวะ
พอดีกูกำลังเชยชมชมจันทร์อยู่
เดินจัด
หรือเป็นเพราะว่า หรือเป็นเพราะว่ามึงเอาตัวละครที่แบบว่ามีอะไรใหญ่ๆมาแบบมันเลยทำให้กูเดินช้าวะแบบมันเลยหนักอะไรประมาณเนี้ย
คือมึงจะบอกว่ายิ่งวัตถุมีขนาดใหญ่มากยิ่งมีแรงดึงดูดมากเนี่ย
ใช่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 ยิ่งมีแรงดึงดูดมากดังนั้นมึงกูพูดใหม่ก็ได้เอา ดังนั้นเมื่อมึงใช้วัตถุอะไรก็ตามที่มันยิ่งใหญ่จะทำให้กูวิ่งเร็วขึ้นไหม
เฮ้ยเลย
<laughs>
บ๊ายบาย
เอาไอ้เหี้ยกวางเหลียวหลังกูไปแล้วไอ้เหี้ยทำไมกวางชอบลื่น
มันกะระยะยากนะมันก็เลยเรียกอย่างไรปะ
<laughs> อ๋อมันมันมี
โอ้ยังใหม่อ่ะ
มันมีสิ่ง
ทำได้วันเนี้ย
มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ใหญ่บังเป็นภูเขาอยู่ด้านหน้าใช่ไหมเลยมองทางไม่เห็น
ใช่เพื่อน
โอเคเพื่อน
วันนี้เพื่อนทางนี้เพื่อน
เอออันไหนครับ
ปีนตรงนี้เพื่อน
ครับผมแล้วไงครับ
แล้วก็ติดไป
หวย
ว่าต้องหามุมปีนก่อนนี่นี่นี่มุมนี้ได้
อ่าอ่าเจอละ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 เฮ้ยเป็นกวางทำไมถึงปีนช้าอ่ากูมากูมาตรงนี้กูก็ฉลาดแล้วนี่หว่าทำไมกูจะต้องไปทำเหี้ยอะไรให้มันง่ายๆมันกลายเป็นเรื่องยาก
ก็ ซ้ายลง ก็
ทำไมการที่กูจะมาฟาร์มยาอิทำไมมันลำบากชีพลำบากชีวิตกูจังวะ
แล้วมึงคิดว่าพวกกูสมัยก่อนบ่นเหี้ยกันล่ะก็บ่นในเหี้ยนี่แหละก็บ่นในแมปเหี้ยนี่แหละ
มันจะปีนเหี้ยอะไรเยอะจังวะโอ้
คือแม่งแบบไปแบ่งเป็นชั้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 นหลักชั้นรองชั้นย่อยชั้นยิบเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
โอ้ ผมอยากจะเอาหัวมุดอื้ออุ้ยสมใจสมใจอยาก <laughs> ภัยสังคมไม่เว้นวันไอ้เหี้ย
ถ้าเกิดว่าเราไปถึงแล้วเราเปิดเสาวาไม่ได้นี่เงาแดงเลย
อะไรนะมึงพูดว่าอะไรนะ
ถ้าเราไปถึงเราเปิดไม่ได้นี่เงาแดงเลยนะ
ความพยายามกูไอสัตว์
แล้วกูก็รู้สึกเหมือนว่ามันจะเป็นอย่างนั้นด้วย
แล้วมึงจะโอ้แล้วแล้วเราไปไหนเนี่ย
ก็เดินเรียบไปเรื่อยเออทำไมมันน่ากลัวจัง
บรมึงเคยมาไม่ใช่เหรอทำไมมึงถึงพูดคำนี้
ปกติกูเดินตาม quest นี่หว่ากูไม่ได้รับมาอย่างนี้นี่หว่า
แล้วมึงจะพากูแล้วหาพ่อ